เฮ้ยตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว ทุกคนโดนพี่จัดการไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะมารอบนี้มีทั้งตัวทองทั้งตัวตัวทองเราสองตัวเลยตัวม่วงนอกนั้นม่วงหมดเลยนะครับใส่อาวุธให้ก่อนนะครับมา sniper ลอยหลังโคตรโหดคนดูผมบอกเลยเอาดิแป๊บเดียวจบครับสวยสวย เอาดิรอบนี้ชนะแน่นอน นี่เดี๋ยวเป็นไงนะเรียบร้อยครับโหโคตรตึงก็อันตรายคนดูเอาเรื่องจะจัดอืม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โยวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Golden Splatooon นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเหมือน Auto Chess นะครับแต่นี่เป็นค่ายของ Riot นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็เป็นค่ายของ Riot เองค่ายเดียวกับ LOL นั่นแหละท่านผู้ชมเป็นแบบว่า วางตัวละครมาต่อสู้กันนะท่านผู้ชมนะในแมตช์นึงเนี่ยก็จะมีเกจเลือดอยู่มุมขวามือนะครับแล้วก็เอาตัวละครลงได้ตามที่มันกำหนดมานะมันจะอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็มีการอัพระบบเลเวลอัพระบบตัวละครด้วยใส่ของให้กับตัวละครด้วยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเกมนี้มีภาษาไทยนะครับเล่นง่ายสนุกนะฮะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับนี่ตอนนี้พี่กำลังตึงเลยคือตัวละครแต่ละตัวนี่มันก็จะมีเกรดของมันอยู่นะครับถ้าเป็นเกรดม่วงนี่จะดีกว่าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีน้ำเงินจะดีกว่าสีเขียวแล้วสีเขียวจะดีกว่าสีเทานะเออแล้วก็มีการอัปเดตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดาวนะเวลาเราเล่นจบแมตช์เราก็จะได้เงินมาซื้อตัวละครนะครับแล้วก็ซื้อค่า อี เอ็กซ์ พี กับตัวละครเราได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเอออืม สนุกนะครับเล่นง่ายนะครับเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับมาคนดูที่นี่เอออันนี้เป็นรอบอ่า final นี่มันจะมีอ่าตอนนี้มันจะมีให้เลือกตัวได้นะครับถ้าตัวสีม่วงนี่จะดีกว่าสีน้ำเงินอย่างอย่างที่ผมบอกเขาก็จะให้ตัวที่เลเวลน้อยเนี่ยอ่าเลือดน้อยเนี่ยจะไปเลือกก่อนนะของผมมันเลือดเลือดเยอะนะผมก็จะรอออกนะท่านผู้ชม เย่รอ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 โอ้โหตัวสีม่วงเราโดนเอาไปหมดแล้ว ยาเออเรียบร้อยตัวสีม่วงเราเดี๋ยวเราเหลือตัวหนึ่งตัวสีม่วงอ่ะคนดู ผมจะวิ่งไปโจ๊ะเลยโอเค อ้าว ต้องไปวิ่งอยู่ข้างหน้ามันตัวสีม่วงแม่งเอ้ย เป็นตัวสีน้ำเงินกลับมาแทนเลยโอ้โหจะบ้าตุย จะบ้าตุยลุยวัน โอเคอันนี้ก็เป็นซื้อตัวนะครับเราจะ refresh ก็ได้นะครับเสียสองเหรียญนะ โอเค โอ้สามโอเคซื้อตัวนี้มาหนึ่ง very good อีแคร็กเอามาดีไหม ไม่เอาดีกว่า refresh ก่อนโอเคหมดแล้วหมดเงินแล้วเฮ้ยนี่สีม่วงเก็บไว้เอสโก้ ไว้บางตัวนี่ขายไปเลยเดี๋ยวผมว่าตัวลงอ่ะมันเต็มหกเอ้ยลืมดูเลยว่ามัน <laughs> ไอตัวขายเมื่อกี้นี่มันลงได้เจ็ดตัวนี่เห็นไหมมันจะมีบอกนะหกทับเจ็ดตอนนี้ลงไปแค่หกตัวนะมันลงได้สูงสุดเจ็ดตัวนะครับ โอเค อ่าไว้ดิชูดิบูดิบาย ตับ ตับ สวยครับ very good เออเอาดิ Yes good เอาล่ะคนดูรอ turn ใหม่นะฮะตอนนี้เราชนะไปแล้ว ก็ได้สิเนสนะ ไปลุย นี่มานะครับซื้อตัวสีม่วงลงนี่นะครับทีนี้เย้ very good boy สีม่วงมาแล้ว นี่ลงครับเอาตัวลงนี่เราต้องจัดตัวนะฮะตัวตีไกลไว้ข้างหลังนะครับเอาตัวแทงไว้ข้างหน้านะครับ โอเคผมก็จะลากนี่ เอาตัวแทงถึกๆทนๆนะไปข้างหน้าเลยนะครับ เราลากตัวขายได้นะตัวไหนที่เราไม่ต้องการนะก็ลากขายมันได้นะครับที่เราคะแนนแบบร้อยหนึ่งอ่ะเลือดยังไม่ลดเลยยังไม่โดนโดนโดนเอ่อศัตรูโจมตีสักครั้งนะท่านผู้ชมนะ เอาเรื่องจัดนี่ มันจะรอบมันจะรอบมาลินเราสวย ไอ้ฝั่งตีไกลเรามันก็โหดไอ้ตัวแท้งเราก็ถึกนะท่านผู้ชมนะผมบอกก่อน เอาดิเอาดิสวยโอ้โหไอ้คอปเตอร์เราแม่งโคตรตึงอ่ะ เฮ้ยเหมือน Auto Chess แหละคนดูนะครับ รูปแบบการเล่นนะคล้ายๆก็มีความคล้าย เอาว่าเอาว่าเตรียมตัวครับรอบต่อไปสวยลงดึงดึง นี่สีม่วงนะครับ แค่นี้พอแค่นี้พอ ซื้อรีวิวโอเค อ่าสีม่วงเนี่ยผมต้องสลับตัวลงนะตัวไหนที่มันไม่ work เดี๋ยวผมดูก่อน แล้วเราขายตัวอ่าอาวุธมันจะออกไปด้วยนะทุกผู้ชมนะเอาออกสักอันแล้วกัน สลับสวย ปึ๊บ ของลงใส่ได้ไหมตอนนี้ลงได้อยู่ เย้โอสีม่วงเรานำหน้าเลยนะคนดูเอาอะเอาเรื่องจัด มาดิเฮ้ยมีของตกเก็บของ นี่เก็บของก่อนทิ้งตัว ปึ๊บปึ๊บสวยครับ มีเงินด้วยตรงนี้โอเคเหลี่ยมเหลี่ยมจัดมีกระเหลี่ยมนี่เฮ้ยสีม่วงสีม่วง คือเลยสองตัวนี้แหละสีม่วงได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บโอเค พอแล้วแหละคนดูโอ้โหเยอะเกินไปนะขายทิ้งหน่อย หนึ่ง อันนี้ก็อันนี้เป็นสีธรรมดาเนี่ยมันจะสีม่วงนะสีเขียวนะทิ้งก่อนอันไหนที่ผมไม่ต้องการนั่นไว้ผมก็จะขายนะได้สองไอตัวนี้อันนี้ตัวนี้เพิ่งจะนั่น เอออ่าได้ไปต่อสู้อีกแหละยังไม่ทันได้ หาของเลย เอาดิเอาดิ เอาเว้ยยังตึงยังตึงเออ สวย ยาฮู โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไว้ดีจูรุดบิดิดบายปาชิโตบายเดบอบไว้ดีจูรุดบิดิดบายโอกาชนะนะอันเดไปดีจูรุดบิดิดบาย ลุยตรอไม่รอแล้วนะ มาคนดูอ่ะรอบนี้ซื้ออ่ารูนเสริมนะท่านผู้ชมนะรูนเสริม
Zaun is the future.
จัดไปครับมาทีนี้ เย้นี่จัดตัวก่อนนะครับ โอเคมารอบนี้ไม่มีแตกบอกเลย อืมระดับโค้ก เอาดิสับเท ยากายาโรนี่แน่ นี่แน่เอาดิอื้ออื้อโอ้โหโหดจัดคนดูบอกเลยโหดเลยกระเทยบองโหดลงกระเทยเบย เย้ เอาหน่อยเอาหน่อย โหดอยู่นะนี่โอ้พี่ยังไม่เสียเลือดเลยนะครับ โดบายบูดิจูรุดบายบอเชงโดบาดีบาบาดีบูรุดบิดิบาย
We fight for those who cannot.
โอเค แปดตัวนี่เอาต้องเอาตัวลงเพิ่มนะนี่คุณดู สีไอสีไอสีม่วงผมนี่โหดอยู่นะ นี่เข้าหนึ่งโอเคฝั่งนี้ตัวหนึ่ง มันลงได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาดูก่อนว่าตัวไหนที่มันแบบไม่ไม่ work นี่ขายทิ้งก่อน โอเค อ้าว ของมันดิ้งของมันดิ้ง เอาดิรอบนี้บอกเลยโหดจัดแค่เจ็ดตัวนี่เจ็ดตัวก็ชิวๆอ่ะฝั่งเรามีเทโหดๆนะครับอื้อหือไม่มีตัวสองดาวอะไรเลยนะคนดูนะนี่ผมซื้อ up level เพิ่มสักหน่อย โอ้โจมตีโคตรแรงเออเอาไปดิร้อย If the world will shine you I wanna be nice to you รอก่อนรอก่อนโอเคย้อนกลับมาครับเออยังตรึงยังอันตรายครับพี่อันตรายจัดอะไรจริงนี้ถึงเวลารวมเฮ้ยสีสีทองโอ้โหถ้าเราได้ตัวสีทองมานะโคตรแรมแต่ผมว่าโอกาสเอาสีทองน้อยเพราะว่า มันจะมีพวกไปโดสีทองนั่นไงว่าแล้ว ตัวสีทองโหดนะท่านผู้ชมแต่มันอยู่ที่แบบอ่าตัวที่หมากรุกที่มันสะสมไว้นะครับถ้ามันโหดไม่พอก็อดนะครับโอ้โหได้ไปอีกได้สีทอง เฮ้ยมันจะเหลือตัวอะไรให้เราวะเนี่ย ถึงเทิร์นคุณแล้วโอเคตัวนี้ละกัน ปั๊บได้มาแล้ว สีม่วงก็พอ เย้ นี่สีม่วงมาแล้วหนึ่งโอเค ซื้อเลยดิ <coughs> สองตัวใช่ไหมโอเคสวย ตัวนี้สีม่วงคือกัน เอาแม่มดเข้าแล้วกันนะผมจะเก็บตัวไว้ผสมนะครับท่านผู้ชม ดูก่อนผมหาตัวก่อนตัวไหนที่ไม่ใช่สีม่วงมันจะเป็นกรอบนะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นกรอบนะครับ แม่งม่วงหมดแล้วนี่ว่ะ ใส่ไปก่อนของยาฮู โหลทรีลีทอเลยนะครับฮัฟฟรี อืมทูบเอาดิเอาดิปั่น ปั่น ปั่นดิครับสวย สวยก็ได้อยู่ก็ถือว่าได้อยู่ก็ถือว่าดูใหญ่ นี่แน่เอาดิ สวยครับพี่ If the world with you I wanna be nice to you เรียบร้อยครับ นี่ย้อนกลับมาฮะ เรากำจัดไปได้กี่ตัวแล้วนะไอตัวเมื่อกี้นี้เราเปิดมันไปได้แล้วนี่ตุยเย่ไปแล้วนะฮะคุณดู โดนผมตีแตกไปแล้ว ลงสวย วางแชมเปี้ยนอาโมรีเพื่อวิวัฒนาการโอ้เอาว่ะ เดี๋ยวเราเลือกก่อนวิวัฒนาการสักตัวอืมนั่นแหละวิวัฒนาการหนึ่งสวยโอ้โหโคตรตึง ตึงจัดประหยัดจริงอันนี้ซื้อตัวนะ refresh ดูก่อนผมอยากได้สีม่วงอุ้ยสีสีทองมาสวยเลยแหลมเลยเมื่อกี้นี่ผมเอาสีทองมาแล้วโอ้โห เอาลงเลยครับที่นี่เอาลงตัวไหนแทนตัวไหนนี่ ขายทิ้งก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว สีม่วงมันก็ไม่น่าซื้อสีม่วงผมซื้อสีม่วงมาเยอะแล้วนี่ แปดทับแปดโอเคเดี๋ยวผมดูก่อนตัวไหนไม่ work นี่เอาตัวนี้ละกันแทนตัวนี้เลย ปึ๊บไว้ด้านหน้า มาอยู่ด้านหน้าสุด ขายขาย อ่าดูก่อนแต่ยังไม่ได้ลงอาวุธให้มันเลยนะท่านผู้ชมในตัวสีสีสีม่วงเราอะ โอเคต้องจัดตัวแนวหน้าไว้ก่อนนะครับ มาเว้ย เอาดิโอ้ตัวตัวตัวแนวหน้าเราก็โหดนี่หวดแต่สองสามทีนี่เลือดหายหมดอะ ตึงจาดตึงจาด เอาหน่อยครับพี่เอาหน่อยครับพี่เอาดิเอาดิโอ้โหยังโหด เอ้ยตัวที่เราสุ่มมาได้แม่งโหดจัดเลยเรียบร้อยครับชนะชิวๆเป็นสิวได้ไง เอาเรื่องจริงคุณดู มาเว้ยมาเว้ยนี่ refresh ก่อนครับชึบอืมโอ้ยมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหสีทองเอาดิโอ้ย ลงได้แต่ตัวสีทองคนดูผมบอกเลย refresh อืม ถ้าได้ตัวสีทองเนี่ยผมจะเอาลงนะครับเดี๋ยวดูกันดิสลับตัวกันดิ ตัวไหนตัวไหนไม่โหดเอานี้ออกแล้วกัน ผมดูก่อน ตัวไหนไม่ work โอ้โหโอ้ยสู้กับมังกรพอดีอีกหายแล้ว เอาเว้ยมังกรมังกรแป๊บเดียวโดนตุ๋ยบอกเลยมังกรแป๊บเดียวหายเรียบร้อยครับ อืมอ้าวเฮ้ยไอตัวทองเราหายไปแล้ว เดี๋ยววิ่งมาเก็บของกันสวยเออได้ตัวเพิ่ม สวยเอออุ้ยได้อะไรอ่ะ ได้ไงอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยสีทองอีกตัวนึงโอ้โหเอาเรื่องมา อ่าอันนี้ต้อง โอเคต้องเลือกเลือกมาทิ้งเมื่อกี้นี้เราซื้อของนะซื้ออาวุธ Infinity Edge โอเคสวยเลย โอ้เราเลิกซื้อตัวเธอเมื่อกี้เนี่ยซื้ออะไรนักหนาวะ อ่าผมหาตัวก่อนผมจะเอาตัวออกนะครับ โอเคเอานี่ออกเอา sniper ลงลงหลังปึ๊บแล้วมีตัวทองอีกตัวหนึ่งนี่ ต้องได้เคลียร์ตัวออกแล้วนะนี่คนดู ปึ๊บ เฮ้ยตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว ทุกคนโดนพี่จัดการไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะมารอบนี้มีทั้งตัวทองทั้งตัวตัวทองเราสองตัวเลยตัวม่วงนอกนั้นม่วงหมดเลยนะครับใส่อาวุธให้ก่อนนะครับมา sniper ลอยหลังโคตรโหดคนดูผมบอกเลยเอาดิแป๊บเดียวจบครับสวยสวย เอาดิรอบนี้ชนะแน่นอน นี่เดี๋ยวเป็นไงนะเรียบร้อยครับโหโคตรตึงก็อันตรายคนดูเอาเรื่องจะจัดอืม โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Golden Spatula นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับจะได้คลิปมีภาษาไทยเล่นด้วยนะครับมีให้เล่นทั้ง iOS Android นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูวู้ฮู้